จะได้ปิดคลิปไปทันทีนะครับถ้าได้คูณ10นะครับ มากับดวงจริงนะครับเฮียเมานะ บวกมาอีกแล้วนะครับคูณ10ครับผมโอ้โหสับไม้นี้ไม้เดียวนะครับบวกมาถึง 30,000 นะครับผม เป็นไงล่ะครับสูตรเล่นทบนะครับเอาเลขมงคลเข้าใส่นะครับแล้วก็เล่นทบไปเรื่อยๆนะตามสูตรของเฮียเมานะครับ พอเรามีทุนแล้วก็ทบทบทบไปนะครับต้องการได้ก้าวเสียนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวสล็อตชาว PG สล็อตทุกท่านนะครับวันนี้เฮียเมากลับมาอีกแล้วนะครับกับเกม Fortune OX นะครับผม วัวโชคลาภนะครับวันนี้พี่วัวจะมาโดดแดบใส่เราหรือเปล่านะฮะ วันนี้นะครับใช้สูตรนะครับเอาเลขมงคลคมใส่นะครับไปเริ่มที่ไม้ละ30นะครับ ขอไปเรื่อยๆครับผม มาจนได้นะครับ ตอนรับกันด้วยนะครับตำลึงไปเลยนะครับตำลึงทองนะครับได้มา900ครับ ไปกันต่อครับ ที่ใส่เงินมานะครับหีบเงินมาครับ คูณ10มาครับได้มา 3,000 ครับซองแดงครับล้วนๆ ไปต่อครับผม ขยับเบสหน่อยนะครับ หมาย70ครับไป ยังไม่มีอะไรมาเลยนะ พูดปุ๊บก็ตำลึงมาปั๊บนะครับได้มา700ครับ ยังเงียบเหงาอยู่นะครับ สำหรับ user ใดครับที่มีสูตรนะครับก็แนะนำเฮียเข้ามาได้นะครับเฮียจำลองเล่นให้นะครับ ผมแนะนำสูตรเข้ามาได้ครับผม บอกมา 1,042 ครับ เป็นไม้ร้อยแล้วกันครับ โดดป่ะ ไม่โดดแต่ได้ตำลึงครับก็ถือว่าโอเคครับผม ได้เพิ่มอีก 4,000 ครับสำหรับพี่วัวครับ คูณ10มาครับซองแดง 10,000 ครับ โอ้โหนี่มากับดวงจริงๆนะครับเฮียเมานะครับ ได้คูณ10อีกแล้วครับผม 10,000 บาทถ้วนครับ แบบนี้ก็ต้องเพิ่มเบสกันหน่อยครับ ไปไม้300แล้วกันครับผม ต้องการเสี่ยงนะครับ เกมวัวเนี่ยถ้าแตกหนักก็แตกจริงนะครับ แตกหนักมากนะครับ แต่ถ้าโดน black hole นะครับ ก็ตกใครตกมันนะครับเฮียก็ช่วยไม่ได้นะครับ ถุงเงินมาครับ3,600ครับ โดดครับ มาลุ้นว่าจะได้คูณ10ไหมครับขอคูณ10หน่อยครับพี่วัวครับ จะได้ปิดคลิปไปทันทีนะครับ ถ้าได้คูณ10นะครับ มากับดวงจริงนะครับเฮียเมานะ บวกมาอีกแล้วนะครับคูณ10ครับผมโอ้โหสับไม้นี้ไม้เดียวนะครับ บวกมาถึง30,000นะครับผม เป็นไงล่ะครับ สูตรเล่นทบนะครับ เอาเลขมงคลเข้าใส่นะครับ แล้วก็เล่นทบไปเรื่อยๆนะตามสูตรของเฮียเมานะครับ พอเรามีทุนแล้วก็ทบทบทบไปนะครับต้องการได้กล้าเสียนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงครับผม ใช้สูตรเฮียในการลงทุนแล้วท่านจะปลอดภัยนะฮะ ก็สุดท้ายนี้นะครับก่อนนั้นก็ขอปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับ บวกมาทั้งหมดนะครับ 47,266 นะครับ เราทุนมาด้วยเลขมงคลนะครับ เป็นไงล่ะครับผม ใครที่ชอบสูตรนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปคอมเมนต์โดนใจนะครับ ใครคอมเมนต์โดนใจเฮียก็มีโค้ดฟรีมีรางวัลให้นะครับ จากช่องของเฮียเมานะครับ และอย่าลืมนะไป กดไลค์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งกด See First นะครับ ให้ช่องเฮียปุ๊สาธุ99 ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ของเฮียเมานะครับ เพื่อมารอรับเครดิตฟรีนะครับ และรอรับสูตรกันไปนะครับ เทคนิคการเล่นนะครับผม และสุดท้ายนะครับก็อย่าลืมนะครับไลฟ์สดเฮียเมานะครับ มีไลฟ์สดทุกค่ำคืนนะครับ มีโค้ดแจกฟรีนะครับ หน้าไลฟ์สดนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็บวกมาเป็นที่พอสมควรนะครับเฮียก็ขออนุญาตนะครับ ปิดคลิปไปตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้านะครับ จะมาเล่นเกมอะไรนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ